สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอนำทุกท่านนะครับ มาลองรวม ยอดเงินกันนะครับใน Excel นะครับ โดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า sum นะครับ หรือว่า auto sum นะครับ หรือว่าจะเป็นการหาผลรวม นะครับ ที่เป็นจำนวนเงินในตารางนั่นเองนะครับ สมมติว่าเราจะลองดูนะครับ ว่าโอเคในนี้มีข้อมูลอะไรบ้างก็คือจะมียอดขายจำนวนส่วนลดแล้วก็กำไรนะครับ ที่เป็นจำนวนเงิน เราลองมาทำการ ใช้สูตรนะครับ หรือว่าฟังก์ชัน Auto Sum กันดูในช่องยอดขายนะครับ ก็กดไปที่เซลล์ที่เป็น P8 ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Home นะครับ แล้วก็เลือกนะครับเมนูตรงนี้นะครับ Auto Sum คลิกเข้าไป นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Excel จะทำการเลือกข้อมูลให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าสมมุติเรา ถ้าเขาเลือกให้ไม่ถูกต้อง หรือว่าเราต้องการเลือกเฉพาะกลุ่มข้อมูลเราสามารถที่จะเลือกเองนะครับ หรือว่าไฮไลท์นะครับ ลากมาเฉพาะที่เราต้องการก็ได้นะครับ ในกรณีนี้เราขอทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ enter ได้เลย นะครับเขาก็จะทำการคำนวณยอดรวมมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากใช้เมนูนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ลงไปเองก็ได้นะครับ โดยกดเท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า sum มีวงเล็บเปิดนะครับ คลิกไปที่เซลล์บนสุดนะครับ ใส่เครื่องหมาย โคลอนนะครับ แล้วก็ไปที่ เซลล์ล่างสุด สมมติตัวนี้เป็น Q7 นะครับ แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บปิดแล้วก็ enter ได้เลยนะครับ ก็จะทำได้เหมือนกันนะครับ หากต้องการคัดลอกนะครับ เราก็เพียงแต่คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ มุมล่างขวานั่นเองนะครับ เป็นเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากไปทางขวาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการ ก๊อปสูตรนะครับ จากคอลัมน์ก่อนหน้ามาให้เรา ครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถจะได้ยอดรวมนะครับ ของ ตารางนะครับ ที่เราต้องการแล้วนะครับ ในคลิปถัดไปผมจะนำเสนอการใช้ sum ในแบบมีเงื่อนไข นะครับ ไม่ว่าจะเป็น sum if หรือว่า sum if s ก็แล้วแต่นะครับ ถ้ายังไงรบกวนติดตามกันไว้นะครับ